มาดูเครื่อง พี เอ็ม คนละฝันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงนะครับ
มันเครื่องมาเดินไม่เสมอครับ
เดินไม่เสมอนะครับ
คิดว่ามันไม่น่าจะปกตินะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีคู่เปรียบเทียบด้วยว่ามันมีแค่คันเดียวนะเราก็ไม่รู้จะไปเปรียบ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 เทียบของใคร
แล้วครับ ครับ
เดี๋ยวจะติดให้ดู
อ๋อลืมลืมจุงกระนะครับ จุงกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง แซด ที นะครับ ร้อยแปดสิบ เวลารอบรอบสูงมันก็กระพือเหมือนเดิมเลยครับ ใช่ไหมครับ
เป็นเหมือนเดิม
ไม่ไม่มีเสมอเลย
มันเสมอถ้าสูงมากก็ถ้าถ้าระดับมันเสมออยู่
เหรอ แต่แต่รอบประมาณนี้มันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่
ลุงชักนนเรื่องเลยยังหนา
อ้าวหกร้อยข้างเลยว่าก็เริ่มจะเสมอแล้วนะ
เราไม่ได้ขัด
โอ้วาววาวจะดังหน่อยนะครับนี่
มันจะหักเลย แท่นเครื่องเลย
โยกหมดแล้ว
เหมือนเหมือนจะปกติไหมครับ
อ้าว
ไม่แน่ใจเราเลย
ร้อยข้างหรือเปล่าเนี่ยมันจะไม่ปกตินะ ได้ไหม มันไม่ปกตินะ
เหรอ
มันบอก
อ๋อ ก็จะสอบถามผู้รู้หน่อยนะครับ แต่วันนี้มาปกตินะครับ
เอามาเมื่อกี้มันก็ไม่ปกตินะมันก็
ไอ้กำลัง
หยุด
เหรอครับ
ห่วงก็ไม่กิน อ่าตัวแรงไหม
ก็ปกติดีนะครับ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ใครที่ ได้ใช้ แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ มาบ้างนะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับว่า มันมันจะกระพือในรอบที่สูงเหรอพี่เอ็ม ใช่ไหมครับ
รอบ ขึ้นมานิดๆแต่ประมาณ ครึ่งขึ้นไปก็จะไม่ไม่ไม่
ไม่กระพือ
ไม่กระพือเท่าไหร่
ครับ แต่สังเกต
ถ้าเราเร่งขึ้นมานิดนึงนี่มันจะมันจะมันจะกระพือแบบมันไม่หอบนะแต่ว่ามันจะเหมือนกับ
ขึ้นลงขึ้นลง ครับ
เหมือนกับหากาวนามันขัดมัน หนืดๆยังไง
หรือว่าเป็นเป็นที่ระบบเขาทำไว้ให้มันทำงานแบบนี้หรือเปล่ามันไม่แน่ใจนะครับ ใครมีประสบการณ์ก็ ชี้แนะมาด้วยนะครับ เหมือนเหมือนเหมือน พี่เอ็มจะกังวลหน่อยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะกังวลหน่อยนะครับ แต่ผม ตามที่ฟังเสียงก็มันเหมือนปกตินะครับน่าจะเป็นที่ระบบเขาทำให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เป็นอย่างนี้คล้ายๆเหมือนใน
เริ่มเริ่มปกติแล้ว
ครับ มันจะไม่หอบแต่ว่ามันจะขึ้นลงขึ้นลง
ใช่
ครับ
หรือว่ามันเริ่มเข้าล็อกมาแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดินเดินเบาได้เยอะไหมครับนี่ ก็เดินเบาประมาณนี้นะครับ ตอนขับนี่มันมันสั่นสะเทือนเยอะไหมครับ
ที่ที่มันมันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับ
ไม่ ไอที่ด้ามมันนะครับ
ไม่ถ้าเราขับปกติไม่เป็นไรครับ
นิ่มนะครับ ครับ
มันต้องเอาดินมาใส่สักกระสอบหนึ่ง
ถ้าเปรียบเทียบกับพวกไอยันมาร้อยห้าสิบนี่ มันคิดว่าหนักเยอะไหมครับ
หนักเยอะอยู่ครับ หนักเยอะ อันนี้ถอดถอดเลือกออกไม่ได้นะครับถอดออกนี่โอ้ถ้าไถนาไม่ต้องเอาไปพูดถึงครับไถไม่ได้
หนัก อ๋อ เหรอครับ
ก็ถ้าใครจะเอาไปไถนาก็อยากคิดเอาร้อยแปดสิบนะครับหนักมาก
เพราะว่าพีเอ็มนี่ก็ไม่ได้จะเอามาใช้กับรถไถเดินตามโดยตรงนะครับ
ใครจะเอาไปไถก็
เพราะว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากได้คันซีพวกรถกระบะเอามาทำรถอีแตนนะครับ
ใช่ครับผม
ก็อันนี้ก็ซื้อมาเผื่อไว้ใช่ไหมครับ
เผื่อไว้ครับ
ก็อย่าเพิ่งรามานะครับ ก็เพราะว่าเราซื้อเครื่องใหญ่ไว้มันจะได้เปรียบนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ ดีกว่าเรา
ถึง คราวหน้าเราคิดการใหญ่คิดไปอย่างอื่นก็ยังมีตัวนี้รองรับได้อยู่
ครับหรือว่ามีสวนทุเรียนไว้เวียดนามก็ยังดีนะ ใช่ครับ เพราะว่ามัน
ต้องลองครับต้องลอง
มันมีมีเครื่องใหญ่ก็จะได้เปรียบกว่าเครื่องเล็กหน่อยนะครับ หรือเรา เดือดร้อนตังเราขายก็ก็ก็ได้นะ
ครับผมก็ครึ่งแสนก็สบายๆครับสำหรับตัวนี้คิดว่านะ
ใช่แล้วครับ <laughs> ใช่แล้วครับ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ เพราะว่ามันเราก็เอามาทดลองใช้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเหมาะกับรถไถเดินตามเรามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่าใครเคยใช้ว่ามันมันปกติไหมครับ
ผมว่ามันกลัวช่างนะครับ ผมว่ามันกลัวช่างนะผมสตาร์ทที่บ้านมันก็ยัง
กี่รอบก็เป็นอย่างนี้
ทุกรอบ
ทุกรอบที่เป็น
ครับมีครั้งนี้แหละ
<laughs> แต่ว่าความรู้สึก พี เอ็ม นี่เหมือนจะไม่ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับมัน
ครับ
ยังไงล่ะ มันขึ้นลงขึ้นลงครับมันขับไม่สนุก <laughs> ถ้ามันหอบมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้มัน
ครับ
มันไปแล้วมันก็ลงมันไปแล้วมันก็ลง
อ๋อเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ พี เอ็ม จะฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยไหมครับนี่
ฝาก ฝากตาม
<laughs> ฝากติดตามแต่แต่ช่องไออะไรนะครับ พี เอ็ม คนละฝันนะครับ
ครับ
ก็เราจะรวมตัวกันไปงานบุญนะครับ นี่
เขาบอกว่าเท่าไหร่นะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยไม่ใช่มันถึงแล้วเหรอครับ
สิบเอ็ดโมงก็เราก็เขาน่าจะไอเนี่ยก่อนก่อนเที่ยงนะครับ
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยวครบกันก็จะออกแล้วนะครับ นี่ ก็มาสอบถาม พี เอ็ม สักหน่อยนะครับ
ใครรู้ใครรู้ใครเคยใช้ร้อยแปดสิบก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามันปกติไหมนะครับ
ครับผม
เครื่องมันจะขึ้นขึ้นแล้วก็ลงนะครับ
ครับ
แบบมันเดินไม่เสมอจะว่าหอบก็ไม่เชิงนะครับ
เหมือนเหมือนกับสเต็ปเขาหรือเปล่า มันเป็นสเปคของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับเพราะว่ารับประกันสามปีนะ
ครับผมยังไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะมันเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ <laughs> ครับผม ครับ เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ